กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม
ยิ้มสู้แดดยิ้มสู้แดด
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โร
อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
ค อา
แดดร้อนจัดเลยบ่ายโมงกว่า
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทาน บุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ไปดู FC มานะคะ FC ก็มานะตอนนี้นะคะ
มาดามหรือหมาดาม มาดาม ฮะ ดำเหรอดำดำดำ
มาเว่าบาปแล้วอุ้ยนี่ก็
ปากเสียเขาอุตส่าห์ฟอกขนาดนี้
รอมาตั้งนานแล้วนะครับ ผมสามเดือนแล้วนะครับ จองคิวเผื่อจะมานะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
ไม่หรอกพอดีไปอันซับ
ไม่
มีนา
แล้วล่ะ
ตั้งแต่สิ้นเดือนมีนา
มีนา เมษาพฤษภา
พฤษภา มิถุนา
มิถุนาก็ยังจะกลางเดือนอีก ไหนล่ะโคกไปไหนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนล่ะ
เดี๋ยวไปรอไล่ก่อน เดี๋ยวจัดการ
เออ ไป
อืม
ร่างมาทำไมมาไม่ครบทีมเนี่ย
เป็นยังไงครับ เดินทาง
ไปไปไปอยุไซมากกว่ามากิน
ไปลำพูน
ไปลำพูน
นั่น
โอ้บ่าวสาวเหนือมาฝากไอ้น้ำเนาะเอ้ย
สวยมาก
อ่าฮะ
สวยมาก
หนูหนู
ได้ที่พักยัง
ยังพี่จีจะหาให้
นั่น
เนี่ยมันเนี่ย
พี่จีต้องเป็นคนหาที่พักให้น้อง
มากลางเต็นท์ในเพื่อนนี่เดี๋ยวลานปูน
เอ้ยพอดีไอ้มีเต้นมีเต้นอยู่สองหลังสอง
เกินไป
เนี่ยไอ้ซิดนี่
หลัง
ปูนนี่เด้
รอคุณ
เออ นี่นี่กลางเต้นเนี่ยร้านเล่นปูนปูนเนี่ย
เออพื้นพื้นปูนก็มีล่ะ
มันร้อน
ว้ายกลางคืนมาได้ฮ้อน
มันบ่ฮ้อนดอก
กระขึ้นกันหนาว
กะกะว่ากะว่ากี่วันอย่าเพิ่งทำเสร็จเร็วนะพี่ยังไม่มีตังค์จ่าย
อุ้ยเขา
แบบแบบว่าทำสักสามสี่เดือนนะได้ไหมพี่เก็บตังค์ก่อน
เริ่มเพิ่น เพิ่น จะเริ่มงานวันไหนครับ ผม
ค่ะ
จะได้เริ่มงานวันไหน
อันนี้น่าจะมา
ต้องคุยกับลุงก่อนค่ะ
มาจะคุย
อ๋ออย่าว่าได้มาเบิ่งมาเบิ่งสถานที่แล้วก็เมื่อน่ะ
เมื่ออีกสามเดือนค่อยมา
ถ้าถ้าหาสร้างของ
ถ่ายไอ้เก็บตังค์ไปเองก่อน
ตอนนี้น้องก็มาอีกแล้วนะคะ
เหมือนคราวที่แล้วไง
กี้เจอสลายุทธแล้วนะครับ
น้องอะไรนะ
เดี๋ยว
เออ
น้องอะไรนะ
ติดต่อคุยงานแป๊บหนึ่ง
น้องน้อง
อืม
อ้าวเฮ็ดหมองใดชี้ให้เฮ็ดหมอง
ชื่อน้องอะไรนะยายลืม
เนี่ยบันได
ไอ้บันได
น้องอะไรนะ
ทางบันได
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งหม่องกัน
เป็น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 นาคบริวารไง แล้วเป็นใส่กับราวบันได
เสือ
องค์เท่านี้ไหมองค์เท่าองค์จำลอง
มาแล้ว
น้องมา
ไหมคะ
ไม่แน่ใจ
แล้วนะคะ FC นะคะ
น่าจะใหญ่กว่า
อาจจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ
นึกกดมาได้
อืมขนมาได้ เอาจะไป
เดี๋ยว
เขาบอกว่าเขาขนมาได้
เฮ้ย มาทำที่นี่
ขอให้ทำที่นี่มันจะเรามันจะ
ให้มาทำที่นี่
อ๋อ
ขนมาเพิ่นบ่า
ไม่ค่อยเห็นค่อยเห็นอยู่ตาม
แปดแปดตน
น้องแวว
เพจอยู่พญานาคราวบันไดน่ะ
แปดตน
โอ้
มันก็ต้องมาขึ้นโครงที่นี่สิใส่กับเสาด้วย
เออขึ้นขึ้นขึ้นโค้งอันห้าวบันไดไปแล้วเพิ่นก็ไปสั่งซื้อมาแล้วก็
ละมันเหรอ
เอามายกลูกใส่
ขึ้นโค้งห้าบันได
โอ
แล้วก็มาตั้ง
้
สร้างเสือเอา
อืมเอากระจ้างเพิ่นเพิ่นกระจ้างอีกรอบหนึ่งเด้
โอ้เนาะ
อือ
เอ้ยทำไมรู้ดีจังเลย
โอ้ยรู้ทันมาเลย
กะว่าอ่ะอันนี้เราจะเดินตากแดดอีกนานไหม
เนาะคอยก็ว่าสิว่าอยู่
น่าจะน่าจะ
นั่นนั่นเด้โฮม
เขาห่มปะ
เอาล่ม
ไปไปเดี๋ยวพี่เชิญไปกินกาแฟ
ไปไปลูกไป
ไปไปข้างในกันครับ
พอดีมีกาแฟฟรีอยู่
เอา
ไม่ไม่ใช่พี่เลี้ยงนะ
ร้านพี่ไหม
ร้านลุงพลดี
คิดถึงแม่บ่คิดถึงแม่บ่อ่ะถือให้แน่
เอาอีหยังบัดนี้
ถือให้แน่คิดถึงแม่บ่
แม่เขาลงก่อน ลูกสาวข่อย
ฮะ
เพิ่นสีดำมานะ
อ๋อลูกสาวข่อย แต่เพิ่นบ่แม่นสร้างปันแต่ก็บอกว่าลูกสาวข่อยหมดปีนะเจ้าอะนะลูกเจ้าหมดปี
อายาย โอ้ข่อยก็ว่าให้เรายืนนั่น
วันจริงกระถางดอกไม้
อืมโอเค
ตากแดดนั่นหรอกนะ
แต่เพิ่นอัปเดตละละ
ไปลูกไป
กระถางดอกไม้ครับ กระถางดอกไม้
คนดังบ่จากบ่ดารา
คนดัง
คนดังเลยนี่นะ
อืม
ดารานี่นี่
ดารานี่แม่
ดาราไม่รู้จักใคร
ไอ้ มาดามมาดาม
อ้าว
ใครนะนี่
ฮะ
อ้าว
จำได้ปะ
ที่ที่ทำอันนี้ไง
เออจำได้ปะ
ที่ทำพญานาคไง
มาแล้วมาแล้ว
เอาเปิดแมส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 
เอา เจ้าคือได้แม่หลายคนแท้
เอาเร็ว
เป็นหยัง
คิดว่า FC มาจากไหน
มัน มันหมายความว่าแปลแปล
ๆเปิดแน่ลูก เปิดแน่
โอ
เปิดเลยหนูจะได้คลิปเพิ่ม
้ สวัสดีค่ะ
เอาเร็ว
เมื่อกี้
ตกตะลึง
เมื่อกี้ที่
แหล่จัง
มีใครมา
แหล่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ไอ้รู้ว่าตัวมาเนี่ยพอยายพ่นโทรมาชิด
นะ FC ทุกท่านจำได้กันได้หรือเปล่าเนาะนะคะ
ทางปั่นมาแล้วอะไรมา
อ่าช่างปันมานะคะ
อันนี้ใส่ยี่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาผู้เดียวป่ะค่ะ
อ๋อ กูแล้ว
หนูไปเห็นสวนมาหนูก็เลยแหละ
มามาผู้เดียวป่ะนี่
รวมกันไรเอาให้กำลงกำลง
ได้เลย
โอ้อยู่ในรถ
ดีก็จะให้เขาเจ้าส่งขึ้นตัว
คือตอนนี้
อ๋อ
เขาต้องท่วงเขาเจ้า
สรายุทธ
ก่อน
ก่อน
คุย
โอเค
สรายุทธยังไม่ลงมาเพราะเขาคุยกับสาวก่อน
อ่
ฮะ
เขาคุยกับสาวอยู่ตอนนี้ยังยังไม่ลงมา
าจะคุยจะ คุยกับสาวอยู่
โอ้
ครับ
แล้วไอ้เอิญว่าน้ำมันเนี่ย
เชิญนั่งก่อน
เออนั่นลากลับบ้านค่ะ
โอ้แสดงว่าจะได้เห็นสองคน
มากับ
ไปลงมือเพิ่นนะเด้อ
เอ่อคุณสราวุธนะคะ
เอาเขาเฮดสองกันตัวพี่คุยบอกเฮดสามอ่ะนะ
มือเพิ่นเลย
ไอ้ไอ้บอส
เดี๋ยวเดี๋ยว
นานนานนาน
นั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
ๆใส่ละใส่หายุทธมาแล้วเด้อ
ทำไม่ได้เด้อ ไม่ได้
เออฮอน
บ่ได้ดิ
ได้
มีงานประจำแล้ว
พี่น้องจำมาได้เลยค่ะ
เอางานเสริม
ไปเอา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 ทาน้ำอะไรดีครับทาน้ำอะไรดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอนิดหนึ่ง
ไม่ได้
เอาหน่อยลูก
ขอนิดหนึ่งขอนิดหนึ่ง
จะเป็นเพื่อน
อาย
มาแล้ว
จากอายเป็นเนาะ ผู้ให้นะเปิดรถลา
นี่ครับช่างปั้นช่างปั้น
ผมไม่ได้ว่าหรอก
นะครับ ที่จะมาปั้นเออองค์ปู่นะครับนะตรงทางขึ้นราวบันได
ยังยังยังไอ้
ยังยังยัง
เอาอีก
เดินเจ็ดนาที
ยัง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 
เอาอีกเป็น
เออ
เป็นยังไงบ้างครับ ผมได้กลับ ได้กลับมา ได้กลับมาอีกรอบ
เกือบละลาย
โอ้โหเกือบละลายหมดลูก
จะกลับมาอีกละหลายรอบ
โอ้โหได้เยอะนี่
โอ้โหคนอยากเขาดำคนอยากเขาดำ
อืมเอาเอาเอาอย่าฝ่าสวนเพิ่น
จับมือแน่ จับมือแน่
มามามาถ่ายให้แม่
จับมือแน่เยี่ยม
นี่นี่
เยี่ยม
ช่างปั้นช่างปั้น
นี่นะคะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
นางงามตากแดด
ไม่ไม่เอาจริง ๆ เอาเรื่องจริง เออ จบ
ตรงๆไปเลย
เออตรงๆไปเลย
ไม่ต้องอ้อม
อยากได้เงินแล้วอยากมีงานด้วย
ก็คือก็คือช่วงช่วงเพิ่งมีโปรเจกต์เนาะมีอ่ามีโครงการว่าจะทำ
เออ
จำต่อเลยนะเดี๋ยวไปที่อื่นก่อน
มีมีมีต่อมีต่อ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
ทำทำเรา บันไดเสร็จแล้วก็มีต่อ
ไม่แน่อาจจะเป็นอาจจะเป็นรั้วเนาะ
สวัสดีค่ะ นะคะ
อ้อมเนาะ
ว่ายังไง
เอาก็ลักษณะเป็นรั้วไงที่อ้อมดิเป็นเป็นเป็นองค์พญานาคอ้อมอะ
อ๋อ ตอนนี้พี่ยังเก็บตังค์ไม่พอเลยเพราะว่าเอาคนละวันไง
ก็เชื่อ
ของของพี่วันพุธต้องปั้นสวยๆนะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ
พี่จองแล้ววันพุธ ก็คือเป็นวัน วัน
น่าจะได้เห็น
เออ
วันพุธ
น่าจะได้เห็นพญานาคองค์สีชมพู
วันพุธเอาวันพุธเอาแค่โครง
อืม
ปูนไม่ต้อง
ไม่ไม่ก็เดี๋ยวพี่ฮะ